เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดูคลิปนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เราก็ steam มาแล้วนะครับ มันก็จะมีโหมด นะครับ มันก็จะมีโหมดให้ให้เราใช้งาน สี่ โหมดนะครับ อันนี้มันก็จะเป็น steam ร้อน อันนี้ก็เดี๋ยวมันจะเป็นแบบเย็นนะครับ มันจะเป็นอ๋อต้องรอเป็นเมนูของเขานะครับ ว่าเดี๋ยวพอถึงถึงที่เขาจะต้อง steam ความเย็นนะครับ มันก็จะ steam ความเย็นแล้วก็ ไอเย็นๆเป็นน้ำเงี้ยครับ จะออกมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ปรับระดับความแรงได้นะครับ ตัวนี้ปรับระดับความแรง เนี่ยครับ ปรับระดับความแรงในการ steam นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็แรงขึ้นแล้วครับครับ ปรับได้นะครับ ตัวนี้ สภาพใหม่นะครับ ตัวนี้สภาพใหม่อยู่ครับ เนี่ยอันนี้เราก็เลือกเมนูนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกเมนูได้นะครับ อันนี้คือเขา steam ความร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวพอถึงโปรแกรมของเขาที่เขาไอ้นี่มานะครับ เขาก็จะ เป็นปล่อยไอไอน้ำนะครับ ที่รูนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ